เอาล่ะค่ะทุกคน พร้อมที่จะดำดิ่งสู่โลกของถั่วเหลืองไปกับเราแล้วหรือยังคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงประโยชน์ของพืชเมล็ดเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าถั่วเหลือง แต่คุณค่าทางโภชนาการยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครเลยค่ะ เนื้อจากพืชที่คุณต้องรู้จัก สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ ถ้าพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพที่เราคุ้นเคยกันดี หลายคนคงนึกถึงผักใบเขียว ผลไม้ หรือธัญพืชต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่มีพืชอยู่ชนิดหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แถมยังเป็นของที่อยู่คู่ครัวเรามาตั้งนานแล้วด้วย นั่นก็คือ ถั่วเหลืองค่ะ ทำไมถึงเป็นถั่วเหลืองนะหรอ ก็เพราะเจ้าพืชชนิดนี้ได้รับฉายาว่าเป็น เนื้อจากพืชเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายของเราต้องการอีกด้วยค่ะ ถั่วเหลืองคืออะไร ทำไมถึงเป็น superfood ถั่วเหลืองหรือ soybean เป็นพืชตระกูลถั่วที่เรานำมาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ ซอสถั่วเหลือง หรือนมถั่วเหลืองที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วถ้าถามว่าทำไมถั่วเหลืองถึงเป็น superfood เราขอตอบแบบสั้นๆเลยว่า เพราะมันมีประโยชน์ที่มากกว่าแค่เป็นอาหารธรรมดาธรรมดายังไงล่ะคะ มาค่ะ เราจะพาไปเจาะลึกถึง 7 ประโยชน์ของถั่วเหลือง ที่จะทำให้ทุกคนอยากรีบไปหานมถั่วเหลืองมาดื่มทันทีเลยค่ะ 7 ประโยชน์เน้นๆ ของถั่วเหลืองที่ต้องรู้ 1. แหล่งโปรตีนสมบูรณ์แบบ ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถั่วเหลืองเป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์แบบ เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนทั้ง 9 ชนิด ซึ่งร่างกายของเราสร้างเองไม่ได้เลยค่ะ ดังนั้นสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือคนที่อยากลดการทานเนื้อสัตว์ ถั่วเหลืองนี่แหละค่ะ คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะโปรตีนจากถั่วเหลืองจะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และส่วนต่างๆ ของร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอล ใครที่กำลังกังวลเรื่องไขมันในเลือดสูงต้องฟังทางนี้เลยค่ะ ถั่วเหลืองมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ LDL และไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของโรคหัวใจ งานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันแล้วนะคะ ว่าการทานโปรตีนถั่วเหลืองเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้จริงค่ะ 3. บรรเทาอาการของวัยหมดประจำเดือน สำหรับคุณผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ถั่วเหลืองก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ เพราะในถั่วเหลืองมีสารที่เรียกว่าไอโซฟลาโวน ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิง สารตัวนี้จะช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน และอาการอื่น ๆ ที่ไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ 4. ป้องกันโรคกระดูกพรุน เมื่อเราอายุมากขึ้น มวลกระดูกก็จะลดลงใช่ไหมคะ แต่ไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองนี่แหละค่ะ ที่มีส่วนช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก และลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนค่ะ 5. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ใครที่อยากควบคุมน้ำหนักหรือเป็นเบาหวาน ถั่วเหลืองก็เป็นอาหารที่เหมาะมากค่ะ เพราะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำและมีใยอาหารสูง จึงช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงเร็วเกินไปค่ะ 6. อุดมด้วยใยอาหาร ถั่วเหลืองเป็นแหล่งใยอาหารชั้นยอดเลยนะคะ ทั้งใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดีขึ้น ป้องกันอาการท้องผูก และยังเป็นอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย ถั่วเหลืองอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างไอโซฟลาโวน และซาโปนิน ซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิดเลยค่ะ บริโภคอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าต้องทานถั่วเหลืองยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ เราขอแนะนำง่ายๆแบบนี้ค่ะ 1. บริโภคในปริมาณที่เหมาะสม การทานถั่วเหลืองในปริมาณปานกลางจะปลอดภัยและมีประโยชน์ที่สุดค่ะ แนะนำให้ทานประมาณ 25 กรัมของโปรตีนถั่วเหลืองต่อวัน หรือถ้าเทียบง่ายๆก็คือ เต้าหู้แข็งครึ่งถ้วย หรือนมถั่วเหลือง 1-2 แก้วค่ะ 2. เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ผ่านการแปรรูปมากนัก เช่น ถั่วเหลืองต้ม หรือเต้าหู้ จะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าค่ะ 3. ปรุงอาหารด้วยความร้อน การนำถั่วเหลืองไปปรุงอาหารด้วยความร้อน จะช่วยลดสารบางอย่างที่อาจจะขัดขวางการดูดซึมสารอาหารได้ค่ะ แล้วหลายคนอาจจะมีคำถามที่สงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ เรารวบรวมคำถามยอดฮิตมาให้แล้วค่ะ ผู้ชายทานถั่วเหลืองได้ไหม ทานได้แน่นอนค่ะ งานวิจัยยืนยันแล้วว่าการทานถั่วเหลืองในปริมาณปกติ ไม่ส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนเพศชายค่ะ นมถั่วเหลืองมีแคลเซียมเท่ากับนมวัวไหม ตามธรรมชาติแล้ว นมถั่วเหลืองมีแคลเซียมต่ำกว่านมวัวค่ะ แต่ปัจจุบันนมถั่วเหลืองส่วนใหญ่จะมีการเสริมแคลเซียมและวิตามินดีมาให้แล้ว ดังนั้นอย่าลืมอ่านฉลากก่อนซื้อนะคะ ถั่วเหลืองอาหารคู่สุขภาพที่ทุกคนควรมีติดบ้าน เห็นไหมคะว่า ถั่วเหลืองเป็นอาหารมหัศจรรย์ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการได้มากมายขนาดไหน การเพิ่มถั่วเหลืองลงในอาหารประจำวันของเราจึงเป็นเรื่องที่ง่ายและคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากการเพิ่มเต้าหู้ในเมนูผัดผัก หรือเปลี่ยนมาดื่มนมถั่วเหลืองแทนก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ เพราะการมีสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องยากเลยจริง ๆ นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ